ออกจากสนามบินปุ๊บหิวปั๊บเลยนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะไปที่เบตง วันนี้เราสั่งอะไรบ้างคะเนี่ย โอ้โห
อันนี้ความผมว่าแปลกดีนะ แกงไตปลา
ไตปลาทำไมมีไข่ต้มมา
เขา ไตปลามีไข่ต้มมาด้วยเออ อันนี้ก็แปลกดีครับที่ เพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะแต่เดี๋ยว แล้วก็มีหมูหวาน หมูหวาน
อืม
ปลาอันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะ
เกล็ดขาว
ปลาเกล็ดขาวไม่ใช่ชิงชังเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้แกง แกงกระดูกหมูใส่ เอา แกงส้มขาหมูเลาะกระดูกนะครับ อ๋ออุ๊ยอันนี้ก็ไม่เคยกินนะ แกงส้มขาหมูเลาะกระดูก
ใส่ประกาศดอง
ใส่ผักกาดดอง
เออแปลกแปลกอันนี้แปลกเลย
เออ เดี๋ยวขออนุญาต
ข้าวข้าวหายหมดเลย
ข้าวหายคืออะไรครับ
อุ้ย ข้าวอยู่ไหนอะคะ
ข้าวหายคืออะไรฮะ
จานใหญ่เลย
น้อยจานใหญ่เนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวนะ ทำไมจานใหญ่จังเลยอะคะข้าวอะค่ะมีคอนเซปต์ไหมคะ
ก็เน้น เน้นจานใหญ่
หรือว่าเอาไว้ราดแกง ถ้าจะเพิ่มกัน
นี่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 มาดูนี่มาดูนี่
ค่ะ
นี่นี่นี่
เอาไว้ราดกลับไง
เขาเอาไว้ราดกลับใช่ไหมเขากวาดออกไป
เออ นี่
ชื่อว่าร้านข้าวแกงละออ
อืมเป็นแกงส้ม
เป็นไงคะเป็นแกงส้มอร่อยใช่ไหมคะ
อันนี้ อร่อยแปลกดี
อันนี้หมูหวาน มีผักให้ด้วยเอาไม่ถึง
อันนี้แปลก
ไม่เป็นไรค่ะไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องๆเขาจะกินอะไร
คุณอย่าเพิ่งห่วงเถอะ
เอามันนั่งหัวโต๊ะนี่ก็ได้เอาเลยนี่เอาหัวโต๊ะมา
อ๋อต้องไปฝั่งโน้นเดี๋ยวพี่ไปฝั่งโน้นดีกว่า
สั่งมาอีกได้ เคยเป็นพระไหมอ่ะเคยเป็นพระไหม
เป็นไง
ก็ยื้อเอาไง จะเป็นเคยใหม่ทำไมล่ะเออ
อืม ถ่ายได้เลยค่ะถ่ายได้เลยค่ะ
ครับผม ได้ครับ นี่คุณรัชนี นี่ไตปลา
ไตปลามีไข่ต้มด้วย
ไตปลามีไข่อันนี้แปลกดีนะฮะ
เอ อ
นี่ นี่ อืม
โอ้โหเอาสลับที่นั่งกันเล็กน้อยนะคะเพื่อความสดใสของมุมกล้อง
ปลาก็อร่อยคุณรัชนี
ปลาเกล็ดขาวใช่ไหมคะไม่เคยเห็นเลยค่ะ
อืม อืม
ปกติเจอที่ภาคใต้ใช่ไหมคะปลาเกล็ดขาว
อร่อยอ่ะ รสชาติก็พอดีพอดี
ลองทานอะไรนะ น้ำพริกกะปิอะเหรอคะ
น้ำพริกกะปิเหรอไหนขอชิมขอชิม
อืม
เจ้าของร้านคุณพี่อะไรนะฮะ คุณพี่ละออเออเขาชื่อร้านร้านข้าวแกงละออ ร้านข้าวแกงละออนะครับ
อืมตักให้แล้วค่ะพี่เต็มถ้วยเลย
เอา
มัวแต่พูด
เหรอ เดี๋ยวฮะ
<laughs> อ๋อ
อร่อยอร่อยกับข้าวอร่อยทุกอย่างเลยจริงๆ
พี่ละออทำน้ำพริกแกเลยบอกว่าอร่อยที่น้ำพริกว่างั้นนะเด็กเนี่ยนะ
เดี๋ยวลองชิมดู อืมหอม ออกรสเปรี้ยวนำ ละมุนดีครับ หอมกะปิ
ไม่พอยังไงก็สั่งเพิ่มนะน้อง
หอมกะปิ
น้ำพริกกะปิใช่ไหมคะ
ใช่เป็นน้ำพริกกะปิหอมอร่อยดี ทีมงานทีมงานเยอะเด้อ
ยกบังยกบัง
ทีมงานเยอะเอา
อืม
เออนะกินผักก็ดีแล้ว
แม่ชอบ ปลาชอบจังอร่อย
พริกสองถ้วยแล้ว
น้าน้ากินน้ำพริกสองถ้วยแล้วเหรอ ว้าว
น้ำพริกถ้วยเก่าวะ
ไม่เก่าอ่ะใหม่
ตักเพิ่มเลย
พี่ครับขอน้ำพริกนะครับวิ่งหมดเลยครับ
โอ้น้ำพริกอร่อยจริงหมดไปสองถ้วยภายในเวลาไม่ถึงห้านาที
อืม แกงส้ม
ขาหมูลอกกระดูกใส่ผักกาดดอง
นะก็จะมีเมนูทางใต้เขาจะมีเมนูที่ แปลกเป็น signature ของเขาอะนะแต่ว่าภาคกลางอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย
อืม
ทำแกงส้มส่วนใหญ่ถ้าเป็นโซนภาคกลางเนี่ย จะวนเวียนอยู่กับการใช้พวก เนื้อปลาในโซนภาคกลางนะ
ค่ะ
แต่ว่าทางนี้เขาก็มาเอาเอาพวก ขาหมูกระดูกหมูอะไรเงี้ยทำเป็นแกงส้มได้ได้
อืม อันนี้ปลาเกล็ดขาว เป็นปลาทะเลนะ
ตัวใหญ่กว่าปลาซิวครับปลาซิวไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้
กินเหมือนกัน กินเหมือนปลาซิวคล้ายๆปลาซิว
เหรอ
ต้มข่าไก่ใส่ฟัก
เราสั่งมาเพิ่มอีก
อันนี้ต้มข่าไก่ใส่ฟักนะฮะ
นี่นี่นะคะก็ได้กินของที่มันแปลกใหม่ไป
อืมอร่อย
เยอะเลยนะ
ร้อนๆอยู่นะอร่อย
อืมไม่หิวนะคะทีมงานนะ
เมื่อกี้เรากินขนมมาใช่ไหมเนี่ยกินขนมมาแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้แค่แค่ไอ้นี่เองแค่คนละปาก
มันเห็นเขาว่าคนละคนละกระเพาะ
คนละ
คนละกระเพาะกัน
กัน อืม
แบ่งเป็นหลายห้องหัวใจยังมีหลายห้องเลย
อื
อ
ม
กระเพาะก็มีหลายห้องด้วย
ืม ได้ยินไหมจ๊ะหัวใจแจ็คกี้มีหลายห้องนะคะคนที่บ้าน
ของพี่มีของพี่มีห้องเดียว
ดูซิห้องไหนคะ
หัวใจอ่ะของพี่มีห้องเดียว
โอ้ยหล่อ
พี่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนหลายใจจะได้มีสี่ห้องห้าห้อง
หล่อ
อืม
ผู้ชายหลายใจเนี่ยมีหลายห้อง
แต่ถ้าห้องเดียวนี่เขาเรียกพิการนะ
นะ
ก็หัวใจคนเราต้องไงก็ต้องมีสี่ห้องจริงๆพี่หัวใจกายวิภาคมีสี่ห้อง
เอาเหรอ
ที่จริงๆแบ่งเป็นแบ่งเป็นห้องห้องถ้าพี่มีห้องเดียวเนี่ยอยู่ยากนะมันมันมัน
พี่ไม่เคยได้ยินเพลงเหรอหนึ่งในสี่ห้องหัวใจ ฉันให้เธอหมด
อืมไม่หรอกพี่มีห้องเดียว ห้องเดียว
คือพี่กำภูเนี่ยเขารักเดียวใจเดียว
อาจจะอยู่อึดอัดหน่อยอืม
แต่เดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละ
อืม
ผมไม่ใช่คนหลายใจทำไมทำไมใส่ร้ายนักเชียวอยู่อุดรมีแค่น้องอันที่ผมผูกพันนั้นก็มีคนเดียวไม่เคยหลายใจสักที
เอาอะไรอีก
ไม่เคยหลายใจสักทีอยู่ชลบุรีผมก็มีคนเดียว
ว้าว
มันหายคือ
ดูค่ะอันนี้เป็นอะไรเป็นมันเป็นอะไรเป็นหนังเหรอคะ
มัน มีตอนมันอยู่โจ้ไม่ใช่อยู่ดีเราพรวดกระโดดลงไปนี่เลย
อ๋อคือแล้วแต่ว่าเนื้อตรงนั้นจะเป็นส่วนไหนใช่ไหมคะอยู่กับพี่จรัญเจ้าของร้านนะคะเป็นคนทำกับข้าวทั้งหมดนะ
ครับ
แล้วเอาแล้วพี่ละออล่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยวประเภท
ทำ ทำหน้าร้านดูแลลูกค้า
ประเภทสวยงาม
ประเภทสวยงามให้แต่งหน้าสวยๆรอลูกค้าส่วนคลุกฝุ่นคลุกควันเป็นพี่จรัญนะคะเดี๋ยวไปดูอาหารของพี่จรัญกันนะคะอย่างแรกเลยอันนี้พี่จรัญคิดเมนูเองเลย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
นะคะไข่ผัดบวบ อันนี้อะไรคะพี่
อันนี้ไก่ผัดผัดเผ็ดผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่นะคะเครื่องแกงทำเอง
ครับ เครื่องเองทำเองครับ
โอ้ยอันนี้นะคะ
หมูหวาน
หมูหวานแล้วก็
อันนี้ไก่เชียง
อ่าไก่เชียงนะคะไม่ใช่หมูนะแต่ที่เราสนใจก็คืออันเนี้ยค่ะมันเลาะกระดูกยังไงคะพี่คะแกงส้มเนี่ย
ครับ ก็คือเอาขาหมูเอากระดูกออกหมดเลยครับก็มาหวาหั่นเป็นชิ้น
ต้องต้มก่อนไหม
ต้มก่อนลวกก่อนครับ
ลวกให้สุก
ลวกให้สุกก่อน
แล้วก็เอาขาหมูมาเลาะกระดูกออก
ไม่ครับก็ก็ก็เอาเอาสดๆแล้วก็ลวกสดๆเลย
อ๋อก็คือยังเป็นขาหมูสดอยู่
ครับ
แล้วก็เอามาปรุง
ครับ
ทำไมต้องเลาะอะคะมันขามันใหญ่ไปใช่ไหม
ก็คือมันทานง่ายกว่า
อ๋อ
กับกับที่ที่เอาเป็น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 กระดูกเลยเนื้อกระดูกมา
อ๋อที่นี่เขาแกงกันเป็นปกติหรือว่าเราคิดเองคะเมนูอย่างเงี้ย
ก็ส่วนมากก็คิดเอง
อืม
แต่ละวันจะไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกันเลย
บางวันพวกนี้ก็เป็นปลากระพงแกงส้มปลากระพง
อ๋อ
บางทีก็เป็นปลาดุก
เออ
หน่อไม้ดองนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าแล้วก็
คิดเอง นั่นต้ม
แกงข่าไก่
ต้มต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ ใส่ฟัก
ใส่ฟัก
ปกติข่าไก่เนี่ยจะใส่เห็ดใส่ อะไรนะใส่
ใส่ใส่หัวหอมหอมหอมหัวใหญ่
เออเท่านั้น
บางทีเขาก็ใส่ไข่ด้วยนะไข่ต้ม
ไข่ต้มด้วย
ครับเด็กกินจะได้เด็กกินกินกินไก่
อ๋อ แล้วพูดถึงไข่ต้มนะคะให้เห็นว่าแกงไตปลาร้านนี้ก็ใส่ไข่ต้มมาด้วยเดี๋ยวพี่ละออตักให้ดู นั่นคือไข่ต้มที่อยู่ในไตปลา ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่า เออเออเออเขาใส่เข้าไปอย่างนี้เลย มันต้องมีจุดประสงค์แน่เลย
กินเพื่อเพื่อตัดความ ความเผ็ด
ตัดความเผ็ด
ครับ
แต่จริงๆมันต้องตักไปทุกทุกคนไหมแล้วแต่หรือว่าแล้วแต่จะสั่ง
แล้วแต่แล้วแต่คนทุกคนยังไม่ชอบบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่ลิ้นนะครับแล้วแต่รสชาติครับ
อ๋อต้องถามว่าเอาไข่ไหม
ครับเอาไข่ไหม
อ๋ออย่างนั้นเอง
แต่ส่วนมากบางคนก็ไม่เอาไม่เอาผักเลยเอาแต่ไข่กับกับน้ำอย่างเดียว
จริงๆมันเป็นสูตรทางใต้ใช่ไหมคะ
ครับเป็นจุดครับ
อ๋อไม่เคยเห็นเลยค่ะพี่แกงไตปลาใส่ไข่เนี่ยไข่ต้มเนี่ย
อ๋อ มันก็จะมีส่วนมากแถว สุราษฎร์ พัทลุง
เป็นบางจังหวัด
ครับเป็นบางจังหวัดแล้วก็สงขลาบ้างป่าปลาย
อ๋อเออนะอันนี้อันนี้เป็น
ครับเป็นส่วน
เรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของอาหาร
ครับมามาเอามาพลิกแพลงกันบางคนตามบ้านตั้งแต่แต่ร้านนะครับ
ของแต่ละภูมิภาค อ๋อ ค่ะแล้วปลาเนี่ยพวกนี้ล่ะคะเขาเรียกปลาเกล็ดขาวใช่ไหม
ปลาเกล็ดขาวนี่ก็ไปซื้อในตลาดแม่ค้าเขาเขาก็ทำเป็นมาแล้วก็ก็ชั่งกิโลขาย
อืม เป็นปลาสด
เป็นเป็นเป็นปลาสดแล้วก็มาตากแห้งนะฮะ
ว่าเป็นปลาแห้ง
ปลาแห้งตากแห้ง
แพงไหมคะปลาเกล็ดขาวแถวนี้
กิโลละ ร้อยห้าสิบ
โลร้อยห้าสิบและปลาแห้งด้วยนะ
ครับ ครับปลาแห้งด้วย
ก็ได้เยอะเลยค่ะ
ได้เยอะเลยฮะ
อ๋ออย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอาหารทางใต้ก็ถึงมีความเผ็ดสลับกับจืดเห็นไหมคะเพราะว่าบางคนกินเผ็ดไม่ได้บางคนกินเผ็ดได้อย่างเงี้ยนะ อันนี้คือ
ผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ดไก่นะคะอ่านี่นะคะร้านนี้อยู่ตรงไหนคะพี่จรัญคะ
อยู่ตรงแถวสนามบินก่อนถึงสนามบินตรงข้ามโรงแรมพิกเจอร์ครับ
อ่าเปิดกี่โมง
เปิดหกโมงเช้าจนถึงสองตีสอง บ่ายสอง
ตีสองก็คือบ่ายสองนะคะเออนะคะก็แวะมาได้ทำใหม่เรื่อยๆเลยอุ้ยมีขนมด้วยนะ
บ่ายสองครับ
มีไหมคะวันนี้
มีแต่ ตลาดลอยแก้ว
อ่าสละลอยแก้วไหมคะทีมงาน
กับแป้งข้าวหมากเคยเคยเคยกินไหมปากแป้งข้าวหมาก
ไม่มีใครกินเลยแป้งข้าวหมากอืม
เคยทานไหมครับ
มันคืออะไรมันคือข้าวหมากกันเหรอ
อ่าลองดูเดี๋ยวให้ทานดู
อ่ะ
<laughs> ลองดูเอาลองดู
มันคืออะไร
อ่าแป้งข้าวหมาก อันนี้ช่วยย่อยช่วยย่อย
เฮ้ยดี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 
อาหารช่วยย่อยลองดูครับ
มันคือแป้งข้าว
อะไรนะ
แป้งข้าวหมาก
หมาก
อ๋อข้าวหมากเราเจอเราเคยเจอแต่ข้าวข้าวขาวเนาะ
ครับ
อันนี้ใช้ข้าวอะไรทำครับ
ข้าวรัง ข้าวเหนียวดำ
เป็นข้าวเหนียวดำนะฮะทำเป็น
ลองดู
ข้าวหมาก
เดี๋ยวขอโทษ
เออเอ้ยกลิ่นกลิ่นใช่กลิ่นใช่ข้าวหมาก
กลิ่นใช่คุ้นคุ้นแล้วใช่ไหม
แล้วก็ของชอบด้วยสิ
อ่า
เออกลิ่นก็ใช่ นะฮะ
แจ็คกี้เอาไหม
เดี๋ยวเรา อืมอร่อยฮะเพราะว่าข้าวเป็นเป็นเม็ดอยู่เลยอ่ะ
อืม
อร่อยนะ คือถ้าเป็นข้าวขาวทั่วไปเอามาทำเนี่ย
อืม
อ่ามันจะเละหน่อย
อืม
แต่เนี้ยข้าวเขาก็ยังเป็น เหมือนกับมีความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เม็ดข้าวพวกนี้แปลกนะ
เรียงเม็ดเรียงเม็ด
ไม่ใช่เหลืองเม็ดอย่างเดียวคุณรัชนี มีกากใย
มีกรุบกรุบ
มีความกากใยด้วยเออ
เหรอ
มีไฟเบอร์
แปลกเนาะ
มีไฟเบอร์
เออเออเป็นไฟเบอร์เป็นอะไรคือปกติข้าวมันจะเป็นแป้งหมดนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นแป้งแหละแต่ว่าเวลาเคี้ยวอ่ะ มันจะมีความรู้สึกเหมือนเราเคี้ยวผักอะไรบางอย่าง
อืม อุ้ยอย่าพูดเยอะเดี๋ยวกินด้วยดีกว่า
เอาจริงๆ
ออนมีช้อนไหมตรงนั้น
ลองกินดูนะฮะแปลกดี
ไม่ได้กินข้าวหมากมาน่าจะมีสิบสิบปีอะ
คือปกติข้าวหมากทั่วๆไปเราไม่ต้องเคี้ยว
ลองดูหน่อย ลอง
อ่า
ยังไม่ไปท่อเลยอันนี้ยอมยอมจริง
ข้าวหมากทั่วๆไปเราไม่ต้องเคี้ยวแต่อันนี้มันต้องเคี้ยวครับ
ช่วยช่วย
เออข้าวเขาแปลกเขาใช้พันธุ์ข้าวที่แปลก
เหมือนข้าว
นะ
มันเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ป่ะคะ
ไม่ธรรมดา
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำเหรอเออเหมือนไรซ์เบอร์รี่เลย
พันธุ์อะไรฮะมีพันธุ์ไหม
ไม่มีมัน
ปลูกแถวบ้านเราไหมฮะแถวสงขลานี่ไหม
ปลูกทั่วไปครับก็ปลูก
เหรอ
ก็มีทั่วไป
แปลกดีนะ
กินเยอะเมาไหมคะ
อันนี้ถือว่าแปลก
ช่วยถ่ายท้องดีช่วยถ่ายท้องดี
อืมครับทาย
อืม
กับถ่ายดี ระบบ
แอลกอฮอล์มันน้อยมากแล้วอย่างคุณรัชนีเนี่ยพอคุณระดับหนึ่งแล้วคุณเมลีแล้ว คุณเมลีแล้วคุณจะมาเอ๊ะจะ
พูดไปแล้วดวลกับพี่ละออ
ทีนี้จะเมาไหมโอ้โหคุณรัชนี วันก่อนยังเห็นกระดกอยู่เลยนะ
กระดกอะไร
ไอเนี่ย
น้ำชา
ชาเหรอ
มีฟองเอ๊ะทำไมมัน
อืม
จริงเหรอ
มีฟองทำไมมันมีฟอง
น้ำเต้าหวยน้ำเต๊กหวยเขาเรียกอะไรนะเหลืองๆน้ำเก๊กหวยเปล่า
น้ำน้ำเก๊กซิม แปลกมากเลย แปลกไม่เหมือนข้าวหมากที่อื่น
อืม
เขาเรียกอะไรนะชื่ออีกทีข้าวเหนียว
ก็ไปเข้ามา
ข้าวข้าวแป้งแป้งข้าวหมากอืม
ข้าวเหนียว
แต่ที่นี่เรียกแป้งข้าวหมาก
กับแป้งเข้ามา
อืม
แต่ไม่เรียกข้าวหมากทำไมเรียกแป้ง
บางทีเขาก็ห่อห่อ
เนาะดูเลย
ใช่ใช่ใช้ห่อใบตอง
ห่อไปดอก
ห่อใบตองห่อใบไม้ห่อ
มันยังมีความเม็ดเม็ดเม็ดอ่ะ
แถวบ้านผมเนี่ยก็จะเอาใบจานห่อ
มันเหมือนมันเหลือแต่เปลือกเวลาเราเคี้ยวอ่ะเหมือนข้าวข้างในมันเขาละลายไปแล้ว อืม
อันนี้แหละฮะ
ผมไม่ใช่คนหลายใจ
แต่ว่า
ที่เขาเรียกว่าไฟเบอร์ใช่ไหม
กินได้แค่นี้
ใส่ร้ายนักเชียวอยู่อุดรมีแค่น้องอันที่ผมผูกพันนั้นก็มีคนเดียวไม่เคยหลายใจสักที ไม่เคยหลายใจสักที
เรียบร้อยอาหารเช้าวันนี้ที่เมืองสงขลาก็ถือว่า
ชลบุรีผมก็มีคน เดียว
ถูกปากถูกใจ
แฟนคนเดียว
นะครับ เป็นร้านไม่ใหญ่มากนะครับร้านเล็กๆเป็นตึกแถว
หลายใจที่ไหน ขอไทยก็มีแค่
แต่ว่าก็รสชาติดีเลย
จะได้ใส่ร้ายระรานอยู่มุกดาหารก็มีแค่น้องเขียว อยู่ที่จังหวัดอุบล อยู่ที่จังหวัดอุบลก็มีแค่คนชื่อฝนคนเดียว คนละคน